สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้วันอังคาร สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ พบกันที่เก่าเวลาเดิมครับ ตลาดนัดโคกระบือวังประจบ อำเภอเมืองจังหวัดตากนะครับ วัวเริ่มเข้าวันอังคารแล้วครับ ออกวันพฤหัสบดีนะครับ ชุดแรกเป็นวัวตัวเมียของพี่โหน่งก่อนเลย
ครับเอาตัวทองก่อนเลยโก
เอา ตัวนี้เป็นวัวท้อง
ครับผม
ท้อง
ทองแน่นอนลูกดิ้นเลยครับ
นี่ลูกดิ้นแล้ว ท้องแก่แล้วนะประมาณกี่เดือนนะพี่แบบเนี้ย
อ่า เอาประมาณเจ็ดเดือนกว่าแล้วมั้งเนี่ยโกมันนมมันเริ่มลงแล้วครับ
นี่โบ๊ทนะครับนมเริ่มลงแล้ว
ครับ
สูงประมาณเท่าไหร่พี่โหน่ง
สูงประมาณร้อยสี่สิบใกล้เคียงนะครับตัวเนี้ย
อ่า ตัวนี้เปิดราคาที่เท่าไหร่ครับ
สองหมื่นเจ็ดพันครับโก
ครับ ท้องแน่นอน รับประกัน
ครับผมนมลงแล้วอ่า
พอนมลงแล้วเห็นชัดเจนแล้ว
ครับผม
สองหมื่น
เจ็ดพัน
เจ็ดพันบาท
ครับผม
ครับผม แล้ว
และนี่แม่ลูกชาโลเล่
นี่เป็นชาโลเล่คู่แม่ลูกครับ แม่ตัวเมีย
สี่หมื่นเจ็ดพันโก
ครับ ลูกตัวเมียลำตัวยาวเหยียดตัวที่เท่าไหร่พี่
ลูกตัวเมีย
ลูกมัน
ลูกตัวที่สองเนี่ยโก
อืม
นี่ครับ
ครับ ลูกตัวที่สองนะพี่น้องนะดูเอานะ
ดูลูกได้เลยครับเนี่ย
สี่หมื่นเจ็ดราคาร้องอยู่โอ้ลูกสวยดีจัง
ครับ และนี่เป็นแม่ลูก
ต่อไปก็เป็นแม่ลูก
ครับ
แม่ละเท่าไหร่ครับ
แม่ละสามหมื่นหกห้าร้อยราคารองนะโกเนาะ
สองแม่นี่นะ แม่แดงกับแม่ขาวนี่นะ
ครับ ครับผม
ไล่มาก่อนหรือจะดูนู้น
เดี๋ยวผมไล่มางี้ก็ได้โกยืนงี้
อ้าว
แล้วผมไล่ไปจะได้ไล่ดูได้เนาะมันกลัวไอ้ตัวหลัง
ครับ เดี๋ยวดูแม่นะครับ แม่ขาวนี่ลูกตัวเมีย
แม่ขาวลูกตัวเมียครับโก
แม่แดงลูกตัวผู้
อ่าแม่นี่ลูกตัวเมีย
แม่นี้นะ
ครับระวังนะโกตัวนั้นจะกระแทกจัง
มองไม่เห็นลูก
อ่า
นี่ลูกครับ โอ้โหลูกยืนสวยไหมพี่น้อง
อ่า ลูกตัวเมียลูกย่นเลยแล้วครับ
นี่ นี่สะดือดีนะครับ ลึงดี
อ่า
ตัวเมียครับ นี่ สามหมื่นหกพันห้า
ครับแม่นี่ลูกตัวผู้
ครับ
แม่แดงลูกตัวผู้ครับ
ลูก ลูกตัวที่
ลูกตัวที่สามนู่นตัวที่สองนะโก
ครับ แม่ขาวลูกตัวที่สองนะครับ
ครับ
เจ็ดหมื่นสามพันราคาร้องสองแม่
ราคาลองสอง
สี่ตัว
ครับ
แล้วก็
อันนี้ตัวเปล่าตัวนี้หมื่นแปดพันห้าภาคลูกไปนะครับโก
หมื่นแปดพันห้าครับภาคลูก
อ่า อ่า
อันนี้นางใหญ่นาง
เนี่ยครับนี่ลองสองหมื่นพันครับ
อ๋อครับผม
แล้วตัวแดงนะแดงหัวโล้นนี่ก็ท้องเนี่ย
ตัวขาวสองหมื่นพันนะ ตัวแดงหัวโล้นนี่ท้องนะครับเป็นตัวเมียท้องนะเท่าไหร่ครับพี่
ครับผม อ่า สองหมื่นสองพันห้าครับโกราคาลอง
ราคาร้องสองหมื่นสองพันห้าสรุปก็มีวัวท้องในนี้สองตัว
ครับ
ที่ท้องแน่ๆ พี่หนุ่มว่าท้องแน่นอน
อ่า ครับผมแต่ตัวนี้เราไม่รู้เพราะซื้อเยอะภาคลูกมาเนาะ
ตัวนี้ไม่รู้ ตัวนี้ไม่รู้นะครับ
ครับ
แล้วก็คู่แม่ลูกอีก
อ่าคู่ไม่ลูกมีสามคู่
อีก สามคู่ สนใจก็มาหาพี่โหน่งกันได้
ทองเยอะแยะนี่แน่นอนตัวเลยครับ
นี่ท้องท้องแน่นอน ครับ เบอร์โทรพี่โหน่งครับ
ศูนย์เก้าเจ็ดเก้าสี่เจ็ดหกแปดเก้าเก้าครับโก
อย่าลืมโทรมาหาพี่โหน่งกันนะครับ
ครับสนใจก็โทรมา
อยากได้ตัวเมีย มาต่อรองกัน
มาต่อรองคุยกันได้ครับ
หรือมาสอบถามว่าเออวัวยังอยู่หรือเปล่า จะได้มาดูกันมาคัดกันนะครับ อย่าลืมโทรหาพี่โหน่งกันนะครับ มา
นี่
ไล่มาครับของพี่กาลเกตนะครับดูแม่ลูกกันนะครับลูกตัวเมียนะครับ
แล้ว ลูกตัวเมียสี่หมื่นห้า
สี่หมื่นห้าพันลูกตัวที่เท่าไหร่พี่เกต
ตัวที่สาม
โอ้โห สี่หมื่นห้าพันราคาร้องอยู่ต่อรองได้แม่โครงใหญ่ใช้ได้ ลูกตัวเมีย
ลูก
สีแดง
สวยแดงแป๊ด
แดงแป๊ดอีกแกพี่เกตว่าแดงแป๊ด นี่นะแม่ตัวเมียลูกก็ตัวเมียเด้อ สี่หมื่นห้าพันราคาร้องอยู่ต่อรองได้ แล้วตัวผู้แบบนี้นะพี่เกต
ตัวนี้หมื่นเจ็ด
หมื่นเจ็ดพัน หมื่นมีสามร้อยด้วย
ไม่มีสามร้อย
เดี๋ยว หมื่นเจ็ดพันสามร้อยต่อรองได้ตัวผู้ราคาเบาๆ แล้วตัวเมีย
ตัวนี้สามหมื่นทอง
ตัวนี้ทองรับประกันไหม
รับประกัน
นี่ รับประกันว่าทองครับสามหมื่นบาท
ราคาลอง
ราคาร้องอยู่ลูกกี่ตัวแล้วพี่เกต
ลูกตัวที่สอง
ในท้องตัวที่เท่าไหร่
ตัวที่สอง
ในท้องตัวที่สองเด้อ อย่าลืมติดต่อพี่กาลเกตนะครับเบอร์โทร พี่หนุ่มดูเบอร์โทรหน่อยครับ
ไม่มีครับ
ฮะ
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
เก้าหกหนึ่ง
เก้าหกหนึ่ง
หนึ่งสี่หนึ่งห้า
หนึ่งสี่หนึ่งห้าเบอร์พี่กาลเกตนะครับเขาจำเบอร์ไม่ได้ต้องดูป้ายเอา
นี่
มาดูตัวผู้เล็กๆหมื่นพันห้าร้อย สบายกระเป๋า
อืม
สี่ตัวนะ
สี่ตัว
ทั้งหมดสี่ตัวครับ เมื่อก่อนเท่าไหร่พี่เกต
ตัวละหมื่นเจ็ดเมื่อก่อน
<laughs>
นี่
อันนี้หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยราคาต่อรองกันได้ต่อรองได้นะ
ได้สี่ตัว
สนใจมาหาพี่กาลเกตครับ
นี่สี่หมื่นสาม
แม่ลูกเหรอพี่
แม่ลูกลูกตัวผู้แม่เนี่ย
อ้าวลูกตัวผู้สี่หมื่นสาม
ฮะ
แม่หัวโล้นครับ ลูกเป็นตัวนี้ ราคาร้องสี่หมื่นสามพิจารณากันนะครับ
ลูกแรก
ลูกตัวที่หนึ่ง แม่โครงสร้างผอมสักหน่อยแต่แม่หัวโล้นจากการทำเขานะครับ อยากได้ก็โทรหาพี่กาลเกตครับผม มาครับมาชมของพี่เอื้องวัวหล่อนะครับวันนี้จัดชุดมาให้เรียบร้อยแล้ว ชุดนี้กี่ตัวนะพี่เอื้อง
สิบตัวค่ะ
ครับอายุวัวประมาณเท่าไหร่ครับ
มีเก้าเดือนสิบเดือนค่ะ
ครับผมสิบตัวนี้ร้องราคาไว้ที่
อันนี้ลองยกไว้ตัวละหมื่นแปดพันเจ็ดค่ะ
สิบตัวนะ
ค่ะ
หนึ่งแสน
ถ้า ถ้าหนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน
แปดหมื่นเจ็ดพันราคาร้องยก
ค่ะ ถ้าคัดเอาก็จะตกตัวละหมื่นเก้าห้าร้อยค่ะ
ครับถ้าคัดเอาตัวสองตัวแล้วจับคู่อะไรพวก
ค่ะ ราคาแบ่งได้ค่ะ
ราคาแบ่งได้ต่อรองได้ตัวเดียวก็ขาย นะครับหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสิบตัวส่วนสูงประมาณเมตรยี่สิบห้าขึ้นไปครับ
ค่ะ
ลำตัวดีใช้ได้ นี่นะครับใครอยากจะได้วัวไปเลี้ยงไปเลี้ยงไร่ทุ่งแบบนี้เลยมีบริการอะไรบ้างครับ
ฉีดยาพยาธิให้ค่ะ แล้วเจาะดังสะพายให้ค่ะ
เจาะสะพายให้ฟรีนะครับอันนี้ หมื่นแปดพันเจ็ดร้อย แล้วมาชุดนี้โอ้โหตัวนี้สวย
ชุดนี้ลองยกไว้ตัวละหมื่นหกพันห้าค่ะ
สวยครับ
สิบตัวชุดเนี้ยค่ะ
หมื่นหกพันห้าสิบ ตัวครับ
ค่ะ
นี่ตัวนี้พระเอกเลย หมื่นหกพันห้าร้อย นะอายุวัวประมาณเท่าไหร่ครับ
อันนี้เจ็ดเดือนขึ้นค่ะ
โอ้โห นี่ก็แดง เจ็ดเดือนขึ้น มาเลือกมาพิจารณากันครับวัวลูกเลี้ยงออกได้ตลอดเวลานะครับซื้อขายแล้วออกได้เลยนะของพี่เอื้องวัวหล่อนะวันนี้ มาทั้งหมดยี่สิบตัวยี่สิบชีวิต สวยๆหนังดีๆครับสนใจมาเลือกกันเลยขอเบอร์โทรด้วยครับ
ศูนย์แปดเก้าเจ็ดศูนย์สองศูนย์เก้าสามเจ็ดค่ะ
ครับผมอย่าลืมโทรหาพี่เอื้องเขานะครับโทรสอบถามได้
ป้าซื้ออะไรไหน
<laughs> ไม่เห็นคนซื้อเลย
ครับผมมาวัวลอยเข้าขุนของพี่บุญนะครับ พี่บุญมากี่ตัวนะพี่บุญ
มาสิบหกตัว
ขายไปแล้วกี่ตัว
สาม
สามยังเหลืออีกสิบสามเด้อ
ได้สิบสาม
มาชุดเล็กนี่สามตัว
ชุดเล็กสามตัวร้องไว้ตัวละสองหมื่นห้าห้าร้อย
ครับผมสองหมื่นห้าพันห้าเด้อสามตัว ผัดฟันหรือยังพี่บุญ
ผัดละ
ผัดแล้วเนาะ
ผัดละ
นี่ครับมาจากลำปางนะครับมาไปดูกัน
อันนี้คูเล่นี่
ไปดูเปิดประตู เดี๋ยวดูลายตัวกันเลยครับพี่น้อง ใครสนใจอยากได้วัวขุนนะมาหาเลยมาซื้อเลย อันนี้เป็นวัวเข้าขุนเป็นชาโลเล่
ดูเร่ ตัวนี้ร้องไว้หกหมื่นเก้า
หกหมื่นเก้าพัน
ครับ
ตัวละสามหมื่นสี่พันห้าโอ้โหตัวนี้สวย
ครับ
ตัวนี้สวยใช้ได้อะไล่ให้ดูหน่อยพี่ ดูด้านซ้ายหน่อย
หกหมื่นเก้าเจ็ดหมื่นเก้า
เท่าไหร่แน่
เจ็ดหมื่นเก้า
เอาเจ็ดหมื่นเก้าเด้อ ลองเจ็ดหมื่นเก้านะครับว้าวฟันแท้กี่ซี่พี่โอ้โหตัวนี้สวย
หลงหลงหลง ตอนแท้สี่ละ
สี่ซี่เนาะ
สี่ขึ้นหกละ
เจ็ดหมื่นเก้าพันครับคู่นี้
ลองอยู่
เอาแล้ว คำแรกขาดไปหมื่นนึง
<laughs>
มาคู่นี้
ไอ้คู่นี้แปดหมื่นแปด
ตัวละสี่หมื่นสี่เนาะ
ครับ
ฟันแท้กี่ซี่ครับ
มันแท้หกละ
หกซี่ครับตัวละสี่หมื่นสี่ราคาร้องอยู่ครับ ไปต่อครับพี่
สี่มันสี่ห้าตัวเลยอะหนึ่งสองสามสี่ห้านะห้าตัว
มีห้าตัว หนึ่งสองอ๋อสามนู่น
สามสี่ห้า
เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดู
นะ
นี่วันนี้ใส่เสื้อ
ครับ
รวมพลคนรักกีฬา ชอบใส่เสื้อ แจกตัวละสี่หมื่นสี่ราคาร้องอยู่ฟันแท้หกซี่
ครับราคาลองอยู่ ห้าตัว
ห้าตัวครับ สี่หมื่นสี่เด้อ ราคาร้องครับสนใจก็ติดต่อได้
นี่สี่หมื่น แปด สามตัว
กี่ตัว สามตัวนี้ร้องตัวละสี่หมื่นแปดครับของพี่บุญ
ไม่ถึงไม่ถึงห้าหมื่น
ครับ นี่นะฟันแท้กี่ซี่ครับพี่
มันแท้ แปดก็มีหกส่วนมากจะหกแปดขึ้นแปดละ
เออ โอ้โห อ้วนสวย แม่คิดถึงเวียดนามเนาะ
นะ
เวียดนามยังมาไม่ถึงแต่เวียดนามกำลังมา ตัวละสี่หมื่นแปดร้องอยู่ครับ ใหญ่ๆครับผมของพี่บุญลำปาง สามตัวแล้วตัวนู้นล่ะพี่
ไอ้ตัวนั้นสามหมื่นสี่
ตัวนี้สามหมื่นสี่พันนะครับ ฟันแท้กี่ซี่ครับพี่
มันแพ้ สี่ละ
สี่ซี่นะครับ เอาวัวเข้าขุนมามาหาพี่บุญเลยมีสองหมื่นกว่า แล้วก็สามหมื่นกว่าแล้วก็สี่หมื่นกว่ากว่าครับเบอร์โทรพี่บุญเบอร์อะไรครับ
ศูนย์แปดหก หนึ่งแปดสามแปดเก้าหนึ่งสาม
ครับผม
ครับ
คู่นี้เป็นชาโลเล่ทั้งคู่ตัวนี้เขายาวดี
ตัวนั้นหัวหมูนะ
ตัวนู้นหัวไม่มีเขาเลย ไม่ใช่คู่เหมือนนะครับเป็นคู่แตกต่างกัน
เออ เออ
ฟันแท้กี่ซี่พี่ทวน
พันหกพันสองอันนี้สองซี่
ตัวนี้สองซี่นะเขายาวๆเนี่ย
อันนั้นหกซี่ครับ
อาจจะไอตัวหัวโล้นนั้นหกซี่เป็นของพี่ทวนมาจากจังหวัดพะเยาครับผม
อ่า พันสองพัน
นี่ นี่วัวพะเยานะครับคู่นี้ร้องเท่าไหร่พี่
หกหมื่นสามครับ
หกหมื่นสามพันตัวละสามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย
ครับ
เนาะ นี่วันนี้พี่ทวนมาทั้งหมดยี่สิบตัว
อันนี้ยัง
อันนี้ยังไม่ได้ขายใหญ่ๆ
ยังไม่ขายใหญ่ๆรอผู้ให้ดู ดูผู้มาดูกัน
<laughs> ใครใครก็รอต่างประเทศ
เออ
ห้าตัวนี้ราคาเดียวกันเลยไหม
อันนี้ ตัวห้าหมื่นเซนครับห้าหมื่น
กี่ตัว
สองตัวนะครับ
ตัวนี้นะคู่นี้นะ
ครับ ครับ
ห้าหมื่นกว่ากว่า
ครับ
คู่นึงแสนเท่าไหร่พี่
แสนห้าพันครับ
เอาละลองแสนห้าพันฟันแท้กี่ซี่ครับพี่
พันครบแล้วครับ
ฟันแท้ครบแล้ว
ครับพันแปดละ
ฟันแปดโอ้โหตัวนี้ยาวแท้ๆอืม
เออยาวดิ
ยาวแท้ยาวแท้ โอ้โหพี่ทวนไปจากพะเยานะครับ แบบนี้พี่ทวนหามาจากที่ไหนครับ
มาจากชาวบ้านมั่งตลาดบ้างครับ
เอาสามตัวนี้
อันนี้ ตัวละสามหมื่นกว่าครับสามหมื่น
สามหมื่นเท่าไหร่
แปดพันกว่าครับ
ไล่ลุกให้หน่อยครับ
ลุกลุก ลุกนี่
สามหมื่นแปดพันกว่าๆนะสามตัว
ครับครับ
ฟันแท้กี่ซี่ครับ
พันนี้พันแปดครับนี่นี่ก็หกตัวนี้หกเฮ้ยลุก
ราคาร้องอยู่นะยังไม่ได้ขายนะ
นี่ที่ขายแล้วครับเฮ้ย
ไหนขายแล้ว
เนี่ย
ไอ้ตัวนี้บอก
ครับสามตัวเนี่ยเฮ้ย
อ๋อสามตัวนี้ขายไปแล้ว
ครับ ขายแล้ว
อ๋อ แบบนี้ถูกสเปคถูกใจ ตัวนี้เป็นวัวสเปคเนาะ
หัวสเปคดิ
หามาจากไหนครับ
นี่มาจากชาวบ้านเขาเอาหัวเล็กไปแลกเขามาครับหัวเล็ก
งัวเล็กเขาเขาเลี้ยงนานไหมงัวพี่น้องพะเยาเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
เลี้ยงข้ามปีหรือยังไง
ข้ามปีสองปีมั้ง
อ๋อ เนี่ยนะแบบนี้นะ
ครับ นี่สองปีสามปีแล้วตัวนี้สามปีแล้ว
อ๋อ อืมเลี้ยงนานเนาะ
เรื่องนาน
ครับแล้วก็ได้มาเป็นงัวเข้าขุนแบบนี้ตรงสเปคเลยครับผมถูกใจเหลือเกิน
อ่า ได้แก่ได้เก่าดิ
เก่าแก่
เก่าแก่
ขายได้ โอเค
ครับขอบคุณครับ
ครับผม
สี่ตัว
ออฟน่ารวยครับสี่ตัวนี้ผัดฟันหรือยัง
ครับ ยังครับ
สูงเมตรยี่สิบห้าขึ้นนะ
มีผัดตัวเดียวตัวขาว
มีผัดตัวขาวนี่นะบันท้ายมาเนี่ยนะร้องเท่าไหร่นะ
ครับ ยี่สิบสามห้าร้อยจะเอา
อืมมีคนให้ราคา
เสียแชมป์ให้ตัวยี่สิบสอง เสียแชมป์
เสียแชมป์ลันหอยให้ยี่สิบสอง
ครับ เป็นราคาแล้ว
เกี่ยงเงินกัน
ตัวละพันห้า
หกพันบาท
สี่ตัว
สี่ตัวนะครับ
ครับไอตัวเล็กหมื่นสองพันห้า
หกพันบาท ตัวเล็กนี่หมื่นสองพันห้าร้อย
ครับ
<laughs> นั่นก็มีมาเนาะเล็กๆแบบนี้นะ
มี มีมามันติดเขามาก็ต้องเอามา
ครับหมื่นสองพันห้า
ครับ
มาแล้วแบบไหนครับ
แบบนี้สองหมื่นแปดพันห้าร้อยห้าตัวครับ
โอ้ดูสองหมื่นแปดพันห้าเฮ้ย
ครับ
ห้าตัว มามีคนให้เท่าไหร่
สี่หกครับ
ใครให้
เสียชำนาญครับมีหลักฐานครับ
อ๋อ มีหลักฐานเขาให้ยี่หกแล้ว
ยี่หกครับ
ก็ร้องเท่าไหร่นะ
เอาแปดพันห้า
ก็เกี่ยงอีกตัวละพันห้าเหมือนเดิม
ตัวตัวละสองพันห้ายังมากอยู่โอ้
อ๋อตัวละสองพันห้าเออ
มากอยู่มากอยู่ครับ
โอ้โหห้าตัวตัวละสองพันห้า คู่นี้
ตัวนี้มันชุดนู้นแหละครับยี่แปดห้าร้อย
อ๋ออยู่ในชุดยี่แปดห้าร้อย
ครับ ตัวนี้สี่หมื่นสองพันห้า
ครับราคาร้องครับเล่อ้วนๆสี่หมื่นสองห้าร้อย
ชาโลเล่ห้าร้อยกิโล
พันแท้กี่ซี่
สองซี่ตัวนี้ครับ
เล่นลึงเล่นลึง มาแล้วก็บนราวนี่
ครับ ยี่สิบแปดห้าร้อยกำลังต่อรองกันอยู่
กำลังต่อรองกันนะเป็น
เหลือยี่สิบหกห้าร้อยแล้วตอนนี้
<laughs>
คนซื้อจะให้ยี่สิบห้าห้าร้อยอยู่ครับ
อ๋อครับผมนี่นะครับ
ประมาณการว่าอย่างนั้นอยู่ตอนนี้
กี่ตัว
หกตัวครับ
หกตัวนะครับหกตัวนี่
ครับ
ดูกันหกตัวครับ
ครับ
มา ดูที่ขายไปแล้วหน่อย
ขายไปแล้ว
ขายให้ใครครับ
ขายให้ผู้ใหญ่ทุมครับ
อันนี้ผู้ใหญ่ทุมมากดหลาย
ใหญ่ทุมมาไปซื้อหรือทั้งหลายตัวแล้วเขาก็ได้หนึ่งพ่วงไปแล้วครับ
หลายชุด ครับ
ตัวละสองหมื่นเจ็ดพันห้าครับ
กี่ตัว
สามตัวครับ
สามตัวนี้ครับตัวละสองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาท
ครับ ครับ
แบบนี้ก็เอานะ
เอาสไตล์หูไปปล่อยหน่อยครับ
เออเอาหูปล่อยไม่เอาสเปคว่ะ
ครับ
ไปไหนไม่รู้เนาะ
ไม่รู้ครับไม่ได้ถามเขาเลย
เอาแบบนี้นะครับ
ครับ
<laughs> สองหมื่นเจ็ดพันห้านะแบบนี้นะ
ครับ
ถ้าหูสเปคทำไงเท่าไหร่
หูสเปค
ถ้าหูสั้นอะรุ่นเนี้ย
รุ่นนี้มันก็ มันต้องเป็นราคามันก็ตอนนี้มันไม่มันคนซื้อพวกหูสั้นเขาเอาไปลากเดือนไม่ได้ครับผมก็ปวดหัวครับเพราะพอหูยาวมาเขาบอกจะเอาหน้าแก่ครับ ผมก็ไม่รู้จะเอาอะไรตอนนี้ <laughs> ว่ากันไปโอ้
ไปไหนพี่แจ็ค เออ เออ เดี๋ยวถ่ายหน่อย วันนี้ได้พี่แจ็คมาจากเมืองน่าน
ครับ
ไปดูข้างในก่อน
ดูข้างในก่อนครับ
ชุดใหญ่ กี่ตัว
สี่ตัวครับ
ราคา
สามหมื่นหกพันห้าร้อยครับ
ไล่ลุกได้ไหมครับฟันแท้กี่ซี่ครับ
ได้ครับ สี่ซี่ครับ
ไปไหนครับแบบนี้
ยังไม่ได้ไปครับ
อ๋อราคาร้องนะ
ให้พักนอนวัวมาไกลครับ
มาไกลครับสามหมื่นหกพันห้าครับ
ครับให้พักนอนก่อนครับ ครับ
มีชาโล
บ่ายๆเดี๋ยวจะออกครับ
มีชาโลเล่ด้วยใช่ไหม
มีสี่ตัวครับชาเล่หนึ่งตัว
อืมครับผมเป็นบาร์มันสามชาโลเล่หนึ่งนะครับ
ครับ
สอบถามหน่อยราคาเป็นยังไง
ก็ยัง
ราคาวัวทั่วไปนะวันนี้
เจ็ดสิบห้าครับที่เขาซื้อกันอยู่ตัวเป็นก็ช่างไม่เป็นก็ช่างช่างก็ได้เดี๋ยวนี้ก็ได้ครับหน้างานมี
เท่าไหร่
เจ็ดสิบห้าถึงเจ็ดสิบหก
เจ็ดสิบห้าบาทประกันราคาไว้
ครับหัวโคงนะพี่ไม่ใช่หัวอ้วน
อ่าหัวโค้งครับผม
ครับ ครับ
แล้วราคาตามบ้านที่ไปซื้อมามันขึ้นหรือมันลง
เขาไม่ขึ้นไม่ลงแต่เขาไม่ช่าง เขาให้เราซื้อตาม
อืม
ตามที่ว่าเราคุยกันหน้างานตามราคาวัว
ครับผม
คุยกันไปเขาชาวบ้านเขาไม่กล้าเพราะเขาไม่เขาไม่รู้กิโลครับ
อืม อืม ครับแล้ววันนี้เป็นยังไงสถานการณ์
มันก็มีคนซื้อจนกับเป็นสิบเจ้านะผม
แล้วราคา
ราคามันก็ยังยืนอยู่เจ็ดสิบห้าอยู่นะครับ
อืมประมาณนี้
ขึ้นลงนิดหน่อยบวกลบนิดหน่อยครับ
ครับ อืม
หัวโคง
โอเคคาดการณ์ต่อไปนัดหน้าจะเป็นยังไง
ครับ มันก็ไม่คงไม่ขึ้นอ่ะมันมีแต่ทรงกับลงอยู่อยู่เหมือนเดิมครับ มันไม่ขึ้นครับ
<laughs> อ่ะ โอเคครับผมขอบคุณครับ
ครับ
เอาถ้าสนใจเบอร์โทร
สนใจเบอร์โทรศูนย์แปดเก้าครับห้าหกหกสี่หกเจ็ดเจ็ด
ครับผมโทรมาสอบถามในออฟได้เลย
ครับ ครับ
โอเคไหมครับ
โอเคครับผมมาพบกับพี่แจ็คนะครับนี่เป็นคนที่ซื้องัวส่งให้พี่บุญเกิดนะครับมาจากจังหวัดน่านครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้มาเองเลย
ขายเองครับวันนี้
มา มาขายเองเป็นยังไงบ้างครับถามก่อนเลย
โอ้ ราคาลงมามากเนาะนะครับ
<laughs>
ลงมาเยอะ
อ่า
จนไม่รู้จะไปซื้อยังไงแล้วนี่กำลังคิดหนักอยู่
อ๋อคิดหนักนะครับมัน
ว่าจะไปซื้อหมูเป็นกิโลไปขายจะกำไรหรือเปล่า
ต้นทางเป็นยังไงครับจังหวัดน่าน
ต้นทางซื้อยากนะครับ
อืมเพราะอะไรครับพี่
ซื้อยาก เพราะว่า ทางโน้นมันมีตัวคนละตัวสองตัว ไม่ได้ขายเขาก็เข็นกลับ มันไม่เหมือนทางนี้
เขาก็ไม่เดือดร้อนอย่างนี้ใช่ไหม
อ่าเขาไม่ได้เดือดร้อน
อ่า
คือไม่ได้มา ผูกขายอะไรเป็นจริงจังมากมาย
ครับไม่ใช่รวมมากันเยอะๆแบบนี้นะครับ
ครับ
ทางทางต้นทางทางจังหวัดน่านเนาะ ขายก็ได้ไม่ขายก็ได้อย่างนี้ใช่ไหมไม่ได้ราคาก็ไม่ขายประมาณนั้น
ใช่ใช่ประมาณนั้นแหละครับ
ทำให้เราต้อง ต้องดันซื้อมา
อืมต้องซื้อมา มัน ซื้อยากจริงๆช่วงนี้
ครับพอมาถึงปลายทางวันนี้เป็นยังไง
เพราะว่า
วันนี้เป็นยังไง
โอ้ทางนี้ก็งัวเยอะแยะ ขายกันไม่ค่อยออกเนาะ
ครับ
ขายกันไม่ค่อยได้
ก็เหมือนว่าคนซื้อเขาก็มีสิทธิ์เลือก
ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมพอเรากลับไปซื้อต้นทางเราไม่มีสิทธิ์เลือก
เราไม่มีสิทธิ์เลือก <laughs> กับตลปัดไปหมดละ
เอา ครับมาของพี่แจ็คมีกี่ตัววันนี้ชุดนี้
ของผม ชุดนี้มี หกตัวครับ
เป็นชาโลเล่เนาะ
ครับแต่ไอ
ฟันแท้ประมาณกี่ซี่ครับพี่แจ็ค
อ่าตัวนี้ประมาณสองหรือสี่ขึ้นไปแล้วครับ
ถึงตรงนี้นะหนึ่งสองสาม
ครับผม หก
ห้าไหมอ่ะ
หก
สามสี่ห้าหกอ๋อลองเท่าไหร่ครับพี่
ห้องตัว สามหมื่นเจ็ดพันห้า
อืมลองครับนี่เป็นวัวมาจากเมืองน่านเลยนะครับ น่านเลยนะ
แก่ดี
พี่พี่แจ็คซื้อตามบ้านหรือซื้อในตลาด
ซื้อในตลาดบ้างซื้อตามบ้านบ้างอะครับ
อืมครับผม
มัน ซื้อพอได้มีงานทำเนาะไม่รู้จะไปทำอะไรแล้วตอนนี้นะ
<laughs> ครับผมมาแล้วคู่นี้แล้วครับ
งงไปหมดละ คู่นี้ร้องไว้แปดหมื่นสองครับ
บามันทั้งคู่นะ
ครับผม
อ่ะใหญ่ๆแปดหมื่นสองพันตัวละสี่หมื่นพันฟันแท้กี่ซี่ครับพี่แจ็ค
นี่จะเป็น ฟันสี่ซี่ขึ้นไปแล้วครับ
อืมครับผมแล้วตัวนี้ล่ะครับ
ตัวนี้ร้องไว้สองหมื่นเจ็ดห้าร้อย
อืมโยงๆใหญ่ๆครับสองหมื่นเจ็ดพันห้า นี่ของพี่แจ็คนะครับ แล้วข้างใน
ข้างในข้างในมีสามตัว
ไปดูข้างในครับผม มาครับวันนี้ได้พบปะกันแล้ว ต้นทางปลายทางมาพบกันมาดูสถานการณ์ตลาดนะครับ จะได้กลับไปทำกันบ้านได้ถูก <laughs> แล้วทางนู้นวัวอะไรขายดีพี่
ไม่ มันก็ ธรรมดานะทั่วไปครับ
อืม อ๋อครับ
คือ ตาดีได้ตาร้ายเสียแล้วทีนี้นะ
<laughs>
แต่ผมจะซื้อให้ถูกลงกว่าเดิม
อ๋อกลับไปแล้วต้องซื้อให้ถูกครับ สามตัวใหญ่นี่นะติดเนื้อแล้วครับอ้วนๆ ร้องเท่าไหร่ครับ
ลองตัวห้าหมื่นห้าครับ
อืมฟันแท้กี่ซี่พี่
โอ้หกหรือแปดแล้วครับ
อืมนี่นะครับอ้วนๆเลยครับ อ้วนครับ ห้าหมื่นห้าพันราคาร้องอยู่นะครับ สนใจก็มาหาพี่แจ็คกับพี่บุญเกิดได้เลยนะครับ นี่
สามตัวแก่ๆ
ครับแบบนี้เขาไปเลี้ยงยังไงพี่
อ่าก็ชาวบ้านเลี้ยงหญ้าเลี้ยงทั่วไปนี่แหละครับ
เลี้ยงนานนะ
นานหลายปี
อ๋อ
ตัวนี้เจ้าของบอกว่า
นี่นะ
เลี้ยงมาเจ็ดปีแล้ว
โอ้
จูงขึ้นรถเจ้าของหลาน น้อยร้องไห้เลย
<laughs> ก็ตามหลักนะครับ
เออ
เลี้ยงแล้วก็ต้องขายกันโอเคครับผมถ้าใครสนใจวัว
ครับ
นะครับโทรหาพี่บุญเกิดกับพี่แจ็คนะครับเบอร์พี่แจ็คเบอร์อะไรครับ
ครับผมผมศูนย์เก้าสามหนึ่งเก้าหกเจ็ดสี่สองแปด
โอเคครับผมขอบคุณครับพี่น้องเมืองน่านมาเยือนนะครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ของชำนาญครับมาจากศรีสำโรงนะครับ
ครับผมตัวบรามันนี่สามหมื่นสองพันห้าครับ ราคาร้อง
ฟันแท้กี่ซี่ครับ
ฟันแท้สี่ครับ
สี่ซี่แล้วนะครับมาดูชาโรเล่
อ่า ชาโลเล่นี่ฟันแท้หกซี่ครับ
ครับร้องเท่าไหร่ครับ
สามหมื่นห้าครับ
ชาโรเล่สามหมื่นห้าพัน
อ่า สามหมื่นห้าพันครับ
ฟันแท้หกซี่
ครับผม
ฟันแท้สี่ซี่
ครับ
ครับผมสามหมื่นห้าสามหมื่นสองพันห้าราคาร้องอยู่มาข้างใน
ครับผม ราคาร้อง
ไปดูข้างในนะครับ
ส่วนด้านในนี้มีหลายราคาอยู่ครับ
มาอันนี้เป็นงัวอะไรเอ่ยยังไง
อ่าคู่คู่ชาโลเล่นี่ร้องไว้ตัวละสองหมื่นเจ็ดพันห้าครับ
ครับสองหมื่นเจ็ดพันห้านะครับตัวนี้ตัวที่หนึ่ง
ครับผม อ่า นี่ตัวที่สอง
นี่ตัวที่สอง
อ่า คู่กันครับ
ห้าหมื่นห้าสองตัว
ครับผมราคาร้องครับ
ผัดฟันหรือยัง ผัดฟันยัง
ผัดแล้วครับ ตัวนี้ ตัวนี้เคี่ยวแล้ว ตัวนี้ยังครับ
ครับ
ตัวนี้ยังไม่เคี่ยว
แล้วคู่บามันแล้วครับ
คู่บามันตัวละแปดพันครับ สองหมื่นแปดพัน
สองหมื่นแปดราคาร้องอยู่
ราคาผม ราคาร้องครับ
ผัดฟันหรือยัง
อ่า ตัวนู้นผัดแล้ว ตัวนี้ยังครับ
ครับผมตัวนี้ยังไม่ผัดนะครับ
อ่าตัวนี้ยังครับ
สนใจมาต่อรองกันได้
ครับผม
ไปต่อครับ
อ่า
ชำนาญมาหลายตัวเหมือนกัน
ส่วนตัวด้านในมายี่สิบเอ็ดตัวครับ
ได้ขายกี่ตัวแล้วครับ
ขายไปตัวหนึ่งครับอันนี้รอ
ได้หนึ่ง
วัวเล็กนี่
เหลือยี่สิบนัดใครไว้
ตอนเย็นครับ
ขายไปหนึ่งตัวนะครับมา
ขายไปหนึ่งครับ
มาดูที่ขายแล้วตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ตัวนี้นะครับเดี๋ยวไล่ลุกแป๊บหนึ่ง เท่าไรครับ
สามหมื่นสามพันห้าครับขายให้พี่บินไป
ครับพี่อยู่พี่บินสุพรรณบุรี
ครับผม ครับ
นี่ไปขุนนะครับสามหมื่นสามพันห้าร้อยผัดฟันหรือยังครับ
ครับผม ผ่านแล้วครับเกียวสี่ครับ
อ่า ฝับฟันแท้สี่ซี่ครับ
ครับผม
สูงประมาณเมตรสามสิบสามสิบห้าขึ้นไปนะครับ
ประมาณนั้นครับ สามตัวนี้
ไปเปิดประตูเลย
หมื่นแปดพันห้าครับ
ครับตัวละหมื่นแปดพันห้านะครับตัวละไม่ถึงสองหมื่นเดี๋ยวดูกัน
ครับผม
สามตัว ยังไม่ผัดฟันเนาะ
ยังครับ
นี่หมื่นแปดพันห้าครับเป็นบรามัน
อ่าหมื่นแปดพันห้าครับ
บรามันจะสองเป็นเล่หนึ่ง
ครับ
ตัวละหมื่นแปดพันห้าคูณสามเข้าไป
ครับผม
ครับ ของนายชำนาญ โอ้มีหลายข้อครับประตูเปิดถึงกันหมดเลยนะครับ
ถึงครับ
เอาคู่นี้เลย
อ่าคู่นี้ของราชายครับขายไปแล้ว
ขายไปยัง
ขายแล้วครับ
รู้ราคาไหม
ไม่ไม่รู้ราคาครับ
ไม่รู้ราคาไม่เป็นไร
อ่าขายไปแล้ว ส่วน
ไหนครับ คู่ไหน
อ๋อคู่น้อยคู่เล็กครับ
อ่าเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวเอานี่ก่อน
อ่าอันนี้ร้องไว้ตัวละสองหมื่นสามพันห้าครับ
ขวัญชัยไม่เอาเหรอ
สิบเอ็ดตัว
สิบเอ็ดตัวนะ
ยังยังไม่มีเข้ามาครับยังไม่มีเข้ามา
ยังไม่มีคนมาดูนะสองหมื่นสามพันห้าครับ
ครับผม ครับผม
วัวเล็กวัวสองหมื่นต้นครับสนใจก็มาดูกัน
อ่า
มามาถึงห้องนี้เปิดประตูหน่อย
คอกนี้
เปิด ตัวเขายาวตัวไหนเนาะ
ตัว ตัวโตนะครับ
อ๋อสองหมื่นเจ็ด
อ่ะตัวโตสองหมื่นเจ็ดครับ คู่นี้ ตัวละหมื่นเก้าพันสามหมื่นแปดพันครับ
นี่ นี่คู่นี้ร้องสามหมื่นแปดครับ
ขายแล้วครับ
ขายแล้วเออ
ขายแล้วครับสามหมื่นแปดพันขายแล้ว
หมื่นเก้าพัน <laughs> แบบเนี้ย
ครับตัวละหมื่นเก้าพันครับ
ไปไหนเนี่ย
เสียแชมป์ครับ
อ๋อแชมป์ร้านหอยครับพาคนมาซื้อ
อ่ะเสียแชมป์
ตัวละหมื่นเก้าครับดูครับตัวโตแล้วเกินหมื่นเก้าพันเนี่ย ตัวนี้ไอตัวไหนไปแล้วแล้วคู่นี้ล่ะนายจวน
ตัว โตครับเหลือเหลือคู่นี้ครับ
คู่นี้ยังไม่ได้ขายนะสองหมื่นหกพันนะ
ยังครับ สองหมื่นหกพัน
ค่อยๆนะครับค่อยๆตัวนี้สองหมื่นหก
ครับ อ่าตัวนี้กับตัวนี้
ตัวนี้ก็สองหมื่นหกราคาร้องเหลือสองตัว
ครับ ครับราคาเดียวกันครับ
ตัวนี้ขายแล้ว
สองหมื่นเจ็ดพัน
ครับสองหมื่นเจ็ดพันครับ
ครับผม
นี่หมื่นเก้า
หมื่นเก้าตัวครับดูตัว
กับ ตัวนี้
กับนั่นแหละครับตัวอะไรล่ะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูตัวนี้หมื่นเก้าครับตัวนี้หมื่นเก้าครับเป็นราคาขายราคาจริง
สามหมื่นแปดพันขายแล้ว
ชำนาญครับถามหน่อยครับราคางัวตอนนี้มันขึ้นหรือมันลงหรือมันทรงตัว
มันลงครับ
<laughs>
ราคามันลงเรื่อยๆเลยครับ
ลงเรื่อยเลย
ครับผม
แล้วต้นทางเป็นไง
ต้นทางมันก็มันไม่ค่อยได้ไม่ไม่ค่อยลงเหมือนปลายทางอะครับ ต้นทุนก็สูงด้วย
ต้นทุนสูงอีกครับ
ครับผม
โอเคครับผมใครอยากได้วัวให้โทรมาหาชำนาญเบอร์
ครับ ศูนย์แปดสามเก้าห้าสองหกสามศูนย์สี่ครับ
ครับผม
ยี่สิบห้า
ตัวละสองหมื่นห้าพันครับสิบหกตัวของอาบุญเจิดทีมอยู่ครับ วันนี้มากี่ตัวครับอา
เอามากี่ตัววะนะเทลมาเมื่อเช้าสิบหกปีก่อนอีก สามสิบ สามสิบเจ็ดตัว
ครับแล้วขายไปได้กี่ตัวแล้ว
ขายไปได้ กี่ตัววะเนี่ยสิบเท่าไหร่วะ
<laughs>
สิบประมาณสิบห้าตัว
อ่าประมาณนี้อ่าอันนี้ชุดนี้สิบหกตัวเลยนะ
อืม ส่วนนี้สิบหกครับ
ราคาร้องยกเลยสองหมื่นห้าพันห้าต่อตัวโอ้โห
สองหมื่นห้าพันห้า
แก่ๆ
อ่าแก่ๆยังยัง
มีคนมาให้ราคายัง ยังนะโอ้ หัวสองหมื่นกว่าครับสนใจมาเลยขอเชิญ
ตัวใหญ่เลยแหละ
ขอเชื้อเชิญ ตัวโตๆครับโอ้โหแก่ๆครับ
อืม
ดูครับ คัดได้ไหม
ได้ได้
คัดได้ว่าราคากันเนาะ
ครับ
นี่นะครับ นี่เป็นวัวสองหมื่นห้าพันห้าราคาร้องอยู่ของอาบุญเจิดนะครับ
ครับ
ไม่มีตรงไหนครับรถ
อันนู้นเอาไปทั้งหมดแล้ว อันนู้นเออนี่นี่อย่างนี้
ขายแล้วจัดส่งแล้วก็มี
จะจัดส่งแล้วมี
ไหนครับอันนี้
อันนี้ตัวละยี่สิบเก้า
ขายยังครับ
ยังยังครับ
ราคาร้องอยู่นะสองหมื่นเก้า
ครับสองหมื่นเก้า
ต่อรองได้
อ่า อันนี้ลองไว้สามสิบแปด
ครับเดี๋ยวดูไปดูกันมีสองหมื่นเก้านะครับร้องอยู่
ครับนี่ลองอยู่
ตัวดำนี้
ตัวดำนี้สี่หมื่นเจ็ด
สี่หมื่นเจ็ดนี่ลองสี่หมื่นเจ็ดนะครับดำดำมีคนให้ราคาหรือยังครับ
อย่างครับ
ยังเลยนะสี่หมื่นเจ็ดนะครับดูกันอีกที ตัวแดง
ตัวแดงนี้สามสิบแปด
สามหมื่นแปดพันครับฟันแท้กี่ซี่ครับอา สูงดีจังฟันแท้กี่ซี่ครับ
ประเทศสองซี่
อืมฟันสองนะใหญ่ๆเลย นี่สนใจก็มาหาบุญเจิดนะครับตัวหงนะ
ตัวของขายแล้ว
ขายแล้วดูตัวอย่างหน่อยขายแล้วเท่าไหร่เอ่ยตัวนี้
สามสิบแปดห้าร้อย
สามหมื่นแปดพันห้าสเปคเข้าขุนไปเข้าขุนแน่ตัวนี้
เป็กครับคุณ
นี่ครับสูงยาวเข่าดี มาถ้าใครสนใจวัวโทรหาบุญเจิดได้ที่เบอร์โทรอะไรครับ
ศูนย์แปดหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง สองห้าเจ็ดเจ็ด
ครับผม
อืม สามพันห้าจริงอะ
ของพี่จำเนียนนะครับชุดนี้พี่จำเนียน
โอ้ ตาย ตัวโต ตัวโต <laughs> มาที่แล้วมันได้มาครับติดธุระ
มาแล้วนัดที่แล้วไม่ได้มา ธุระอะไรพี่
ไอ้อะไรนะ เงินเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยกวนกู้เงินหมู่บ้านอะไรคนนี้แหละเออ
<laughs> นัดนี้มากี่ตัวครับ
อันนี้มาวัวมาแปดเก้าตัวยังขายไม่หมดเลย
ขายบ้างแล้วนะ
ครับขายขายได้สามตัว
มามาคู่นี้ก่อนเลย
อ่าคู่แดงนี่
ครับฟันแท้กี่ซี่พี่
ฟันแท้สองมั่งสี่มั่งครับคู่แดง อ่าตัวละลองไว้ตัวละสามหมื่นห้าพันห้าร้อยครับคู่แดงคู่เดียว
ครับผมสามหมื่นห้าพันห้า
ครับไอ้คู่นี้ลองไว้หกหมื่นห้า
แล้วนี่ ผัดฝันยังครับ
อันนี้ก็สองมั่ง
ฝันสองนะ
สี่มั่งอ่าสองกับสี่
สองถึงสี่
ครับ
ลองเท่าไหร่นะพี่นะ
หกหมื่นห้าพัน
ครับผม
ครับ
แล้วชาโลเล่หนึ่งเดียว
ชาโลเล่นี่สามหมื่นสองพันห้าร้อยอันนี้ก็ฟันสอง
ฟันแท้สองซี่นะ
ครับผม
ตัวแดงนี้
ตัวแดงน้อยนี่หมื่นแปดพันห้าร้อย
แชมป์ไม่เอาเหรอแบบนี้
เอ๊ะเมื่อเช้าผมไม่เจอแก
อ๋อ
แกไปได้ของถูกนู่นสมัง
<laughs> หมื่นแปดพันห้ายังไม่ผัดฟันเนาะแบบนี้เนาะ
ครับผม ครับตัวนี้ยังครับ
หมูปล่อยๆแล้วคู่ใหญ่นั่นละพี่
ไอ้คู่ใหญ่นั่นของ เขาครับแปดหมื่นร้องไว้แปดหมื่นเจ็ดพันครับ
เท่าไหร่ แปดหมื่นเจ็ด
ครับของของพี่น้องกันนี่แหละ
อ้าววัวใหญ่ๆครับแปดหมื่นเจ็ด
ครับวัวใหญ่ๆลองร้องอยู่นะครับต่อรองได้
ฟันแท้กี่ซี่แล้วพี่
น่าจะหกหรือมั้งตัวเนี้ยดูฟันดิ
<laughs> ดูฟัน อายุแล้วแหละหกซี่ขึ้นแล้วเนี่ย
หกหกพันหก
ฟันแท้หกซี่นะครับ
เอาฟันแปดฟันแปดตัวเนี้ย
เอาแปดครับผม
ฟันแปด
คู่นี้นะ
ครับตัวนี้
แปดหมื่นเท่าไหร่
แปดหมื่นเจ็ดพันครับร้องอยู่
อืม
เอาอันนี้ก็เต็มแล้วเนี่ย
อ่าฟันแท้เต็มแล้วฟันเต็มแล้วสนใจก็มาหาพี่จำเนียน
ฟันเต็มแล้วครับ ครับนี่อีกตัวหนึ่งสองหมื่นสามพันครับหมอเล็ก
เล็กนี่สองหมื่นสาม
ครับอีกตัวหนึ่งอายุดีๆครับเข้าขุนได้
เออตัวนี้อายุจริงครับขุนได้เลี้ยงต่อได้
ครับต่อได้
แล้วพาไปดูที่ขายแล้วหน่อยได้ไหม
ครับได้ครับมีได้สามีสามตัวเองครับ
ไปครับ ครับพี่จะ
ค่าน้ำมันยังไม่ได้เลยครับ
<laughs> พี่ไปหาจากไหนพี่บัว
อ๋ออาทิตย์นี้ไม่ได้ไปไหนไกลครับติดธุระก็เลยเล่นตามบ้านอยู่ครับ
อ๋อ
ติดธุระ
ดูนะ
ครับ อันนี้
ประมาณตัวนี้
ครับประมาณนี้ขายไปสองหมื่นห้าพันครับผม
ครับ
ครับชาโลเล่นี่สองหมื่น หกพันครับผม
ตัวนี้สองหมื่นหกขายแล้ว
ครับครับ ตัวนี้สามหมื่นสองพันครับผม
ครับฟันแท้กี่ซี่ครับแบบนี้
อ่ายังไม่เปลี่ยนครับเนี้ยคู่เล่นี่ยังไม่เปลี่ยน
โอ้ยังไม่ผัดฟันเลยตัวโตดีแท้ๆตัวนี้เท่าไหร่นะสามหมื่น
ครับ สองสามหมื่นสอง
สองพันครับผม
ครับอันนี้สองหมื่นหกนี่สองหมื่นห้า
เอาครับผมถ้าใครสนใจอยากจะได้งัวหมื่นกว่าสองหมื่นกว่าสามหมื่นกว่าสี่หมื่นกว่ามี
ครับที่ตลาดเยอะแยะครับวังประจบเนี่ยครับมาเลือกได้เลย
ครับโทรหาพี่จำเนียนเบอร์อะไรครับ
อ่า ศูนย์หกสองหนึ่งห้าหนึ่งหกแปดห้าสามครับ
ครับผมพี่จำเนียนมาแล้ว
ครับผม
อย่าลืมโทรหากันนะครับ
ครับ
โอเคครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนนะครับแล้วค่อยว่ากันใหม่ในคลิปต่อไปเป็นวัวเข้าขุนนะครับ เชิญชวนครับ
ตอนนี้ราคาถูกมากนะครับพ่อแม่พี่น้อง
ราคาราคาน่าซื้อ
คนซื้อเลี้ยงน่าซื้อมากเลยครับ นี่ราคากำลังลง
โอเค พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ